เชิญทานข้าวได้เลยค่ะ
กลุ่มนี้อร่อยกันไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย ชอบอะไรเป็นพิเศษ
ชอบ นี่ค่ะ
อ๋อไส้กรอกใช่ไหม หนูอยู่ปไหนแล้ว
ป.6 ค่ะ
ป.6 แล้วหนูอ่ะ
ม.1 ค่ะ
ม.1 ม.1 ใช่ไหม อ๋อเรียนที่ไหนคะ
มประกอบค่ะ
อ๋อตรงมาประกอบนี่เอง ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาอยู่ที่นี่ช่วยงานครูใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
โอเคพี่ไม่กวนละตามสบายเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เติมไหมครับเติมไหมเติมไหม
ไม่ตื่น
อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรออร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยอยากให้พวกพี่มาอีกไหม
อยากให้มาอีก
อยากให้มาอีก เอาละครับตอนนี้นะครับคือพวกเราทั้งหมดนั่งอยู่กับครูน้อยนะครับที่บ้านครูน้อยก็คือซอยราชบูรณะซอย 26 นี่เองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ตามที่พวกเราได้ตกลงกันไว้นะครับก็คือวันที่ 26 ตุลาคม 2557 เราจะมาทำบุญกันที่นี่นะครับเรามาร่วมเลี้ยง ข้าวอาหารเด็กๆนะครับเป็นอาหารเย็นนะครับปกติคือเราจะเลี้ยงตอนกลางวันแต่ว่าวันนี้เราขอเลี้ยงเป็นกับข้าวเย็นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็พร้อมทั้งนำข้าวของมามอบไว้ให้กับครูน้อยแล้วก็มอบทุนค่าอาหารไว้ให้กับครูน้อยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วผมได้ยินเรื่องราวของครูน้อยเนี่ยมาเยอะ นะครับก็คือ
ค่ะ
อยากมาทำนานแล้วอยากมานานแล้วแต่ทีนี้ไม่มีโอกาสมาสักทีก็เลยได้ปรึกษากับทางคณะกรรมการทางพี่ๆทุกๆคนบอกว่าเราต้องมาสักครั้ง
ค่ะค่ะขอบคุณ
ก็วันนี้ได้มาจริงๆคือที่มาเนี่ยบางคนยังไม่รู้นะฮะก็คือจริงๆ พี่ๆนักกอล์ฟทั้งหมดนะครับที่ได้ไปร่วมกับกิจกรรมพวกเราได้ไปร่วมแข่งขันกอล์ฟกับพวกเรานะครับ ก็คือ เงินที่ท่านไปแข่งกอล์ฟนั่นแหละครับก็คือส่วนหนึ่งที่ เป็นค่าใช้จ่ายนะฮะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเรานำมาที่นี่แหละครับที่กิจกรรมที่พวกเราได้ทำกันในวันนี้นะครับอย่างที่ท่านได้เห็นไปว่าเรามาเลี้ยงมาแจกกับข้าวเด็กๆหนูๆน้องๆนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักกับครูน้อยได้มากขึ้นนะครับก็คือครูน้อยจริงๆโทษนะครับครู
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้
อายุ
แข็งแรงดีอยู่ไหม
ค่ะก็แข็งแรงยังนกแดกแข็งแรงนกแดก
อ๋อ
คืออายุมากนะคะครูชีวิตก็ตรากตรำกับงานมานานนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์คือเมื่อ20กว่าปีนะครูเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทต้องผ่าตัด ก็ครูก็โชคร้ายไม่ทราบหมอจะดึงกระดูกยังไงตัวครูเลยเสียสภาพไปครึ่งตัว
อืม
ปีกับ9 เดือนที่ครูเดินไม่ได้พอครูเดินได้มันสภาพขาข้างล่างจะไม่ทำงานนะพวกเส้นสายนะ
อ๋อ
ประกอบกับสุขภาพด้านกระดูกทั้งตัวเนี่ยก็จะไม่ดีค่ะ
แต่ว่าก็คือจิตใจยังเข้มแข็งยังแข็งแรง
ยังค่ะยังพร้อมค่ะยังพยายามที่จะตีสี่ให้มีลมหายใจก็จะต้องทำงานต่อไปนะค่ะ
ครับแล้วก็เด็กๆหนูๆน้องๆพวกนี้โทษนะฮะก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กยากจน
ค่ะ ค่ะค่ะ คือค่ะ คือเป็นเด็กที่เราเรียกว่าเด็กเขาประสบปัญหาเด็กยากจนเด็กพ่อแม่ทิ้งพ่อติดคุกแม่ป่วยพวกเด็กที่มีความบกพร่องทางสมองคือที่เรานี่ทำไมเด็กมารวมตรงนี้เนื่องจาก30 กว่าปีที่ผ่านมาตรงนี้ไม่มีตึกรามเลยเป็นเพียงสวนเด็กๆพวกนี้เป็นลูกของผู้ใช้แรงงานนะคะ
ครับ
พ่อแม่ไปทำงานหมดก็วิ่งเข้ามานะสมัยก่อนไม่ได้เป็นครูเขาเรียกนะนะขอชมพู่หน่อยสินะขอฝรั่งหน่อยนะเขากินน้ำหน่อยนะไอ้นี่บาดขาคือเป็นแหล่งรวมที่เช้าขึ้นมาจะมีมาเรียกน้ากันเยอะแยะนะคะค่ะมันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นอ่ะแล้วก็อยู่กันไปอย่างนั้น
อืม
ให้เขาทุกอย่างที่เขาจำเป็นนะเพราะว่าเราก็เป็นบ้านคือชีวิตครูเนี่ยเป็นชีวิตที่ยากจนลำบากมาแต่เด็กๆเหมือนกับเด็กๆพวกนี้นะเราจะซึมซับ อยากได้อยากกินอยากมีอยากอะไรทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งปันให้เขาแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขผู้ได้รับก็มีความสุขอย่างเช่นคุณเหลือเฟือเนี่ย
ครับ
มาวันนี้คุณเหลือเฟือก็มีความสุขพวกนี้ก็มีความสุขดีอกดีใจกันได้คนมาเยี่ยมนะครับของนะคะก็เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ณบัดนั้นบัดที่ทั้งหมดแถวนี้ยังเป็นสวนมีแต่ท้องร่องน้ำมีแต่ขี้โคลน คนไม่สามารถเข้ามาถึงบ้านนะคะครับ
อืม
ก็เลี้ยงกันอย่างนั้นจนกระทั่งณวันหนึ่ง7-8 ปีผ่านมานี่มีความรู้สึกเอ๊ะจะมากินมาอยู่เล่นกันอย่างนี้สอนหนังสือให้เขาดีกว่าเรียนหนังสือกันนะแต่ว่าในน้ำเนี่ย ในบ้านนี่มีแต่น้ำที่อย่างเห็นในรูปอ่ะวิธีการสอนก็คือจิ้มน้ำแล้วก็เขียนบนโต๊ะ กอไก่ลากขึ้นปากกำแหลมไปข้างหน้ากับข้างหลังลากลงนี่คือวิธีการที่เริ่มสอนนะเริ่มเป็นครูของครูนะคะจิ้มน้ำแล้วก็ เขียนบนโต๊ะให้เด็กคือ น้ำนี่แป๊บเดียวก็แห้งถ้าเราไม่ให้นิยามกับเด็กๆมันจะไม่รู้เรื่องหรอกนะ
อืม
กอไก่ลากขึ้นปากแหลมไปข้างหน้ากับข้างหลังลากลงใช้วิธีนี้สอนสอนสอนจนเด็กรู้เรื่องรู้ราว
อืม
จากนั้นก็อยากให้เขาเรียนหนังสือนะ นอกจากเขียนด้วยน้ำแล้วก็เราเริ่มจะมีสมุดเขียนมีทำเป็นคล้ายๆโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ เรียนอ่านออกเขียนได้จากเราแล้วเราก็อยากให้เขาเข้าเรียน แต่เด็กพวกนั้นเป็นเด็กที่หลักฐานไม่พร้อมมูลพ่อแม่ทิ้งกันไปแล้วมาจากต่างจังหวัดมากับยายยายไม่รู้เกิดเมื่อไหร่ยังไง เข้าไม่ได้โรงเรียนปฏิเสธ ที่ยิ่งการกว่าเด็กได้เข้าเรียนเนี่ยครูเสียน้ำตามาเยอะแล้วเพราะจะต้องหอบคนโตไปโรงเรียนคนเล็กอยู่บ้าน 11 โมงแล้วต้องกลับมาหุงข้าวคนเล็กๆไอ้ที่ไปโรงเรียนก็ไม่ประสบความสำเร็จผอ.ไม่รับผอ.ไม่อยู่นั่งคอยอยู่หน้าโรงเรียนนั่นน่ะนะ
อืม
มีบางแห่งบอกให้ไปหาศึกษานิเทศไปหาศึกษานิเทศบอกอุ้ย ป้าจะไปยุ่งทำไมกับเด็กเนี่ยเผื่อเป็นลูกลาวลูกเขมรป้าจะทำไม
อืม
แล้วก็บอกลูกลาวลูกเขมรถ้าเราให้การศึกษาเขาเนี่ยมันไม่กลับมาทรยศนะมีแต่มันจะมาช่วย
อืม
ก็นั่นนะก็ไม่มีความสำเร็จจนกระทั่งเขียนลงหนังสือใบเกิดม่านดำที่ปิดกั้นอนาคตเด็กไทยอ่ะเมื่อปี 31ลงมติชนปีนั้นผู้หลักผู้ใหญ่อ่าน ก็เลยมีมติขึ้นว่าเด็กไร้หลักฐานเนี่ยควรให้เขาเรียนด้วยนะคือให้เรียนไปก่อนแล้วก็ประเมินข้อมูลหลักฐานทีหลังก็ได้เรียนกัน
ครับ ครับ
แต่ละขั้นตอนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยากเย็นนะเกินไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะเป็นนะวันนี้ค่ะ
อืม คือจริงๆแล้วผมทราบมาว่าจริงๆเนี่ยครูน้อยเนี่ยก็คือเป็นหนี้เป็นสินนะ
อ๋อใช่ใช่
เป็นหนี้เป็นสินแล้วทำไมครูน้อยยังต้องมาทำเกี่ยวกับให้กับเด็กๆพวกนี้อีก
อ๋อมันทิ้งไม่ได้ค่ะมันทิ้งไม่ได้มันเข้าอยู่ในสายเลือดมัน เด็กๆเราจะทิ้งมันก็ไม่มีอนาคตไม่มีโอกาสนะ
คือพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าทิ้งไปเด็กพวกนี้อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ
ค่ะ ค่ะก็ค่ะ ค่ะใช่ค่ะมันไม่มีเพราะว่าพ่อแม่แต่ละบ้านลำบากยากจนนะอาจจะอยู่กับยายกับตาอะไรแบบเนี้ยนะ
อะไรที่เป็นแรงดลบันดาลใจให้ครูน้อยมาทำกับเด็กๆพวกนี้ครับ
อันนี้ก็ อ๋อก็อย่างที่ว่าชีวิตครูก็เป็นชีวิตที่ลำบากขัดสนนะไปโรงเรียนไม่มีตังค์
จริงๆครูน้อยคือตั้งแต่เริ่มต้นคือครูน้อยคือเป็นครูน้อยอยู่แล้วเป็นครูอยู่แล้ว
ใช่ครูจะเป็น ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นคนรับจ้างธรรมดาเนี่ยเพราะว่าครูมีพ่อแม่มีลูก12 คน
อืม
พ่อก็เป็นอัมพาตอยู่นะครูจะต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวเย็นกลับไปพ่อจะบอกเอ้ยวันนี้ซื้ออะไรมากินได้เงินน้องคนนู้นจะต้องไปโรงเรียนไม่มีถุงเท้าอะไรเราก็ต้องหมุนเวียนทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะนั้นสิ่งที่ทำง่ายสุดคือเป็นกรรมกรขายแรงงาน
อืม
แบกของไปขายเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ย รัชกาลที่1ที่2ที่3เนี่ยหิ้วไปตามนั้น คือทำมาทุกอย่างขายของขายเก็บกรอบเดินขายอะไรต่ออะไรทุกอย่างขอให้เย็นได้ตังมาให้ครอบครัวกินนะตอนนั้นที่ยังไม่ทำตรงนี้นะค่ะก็
ก็คือหมายความว่าคือดั้งเดิมจริงๆแล้วเรามีทุนชีวิตที่แบบว่ายากจนอยู่แล้ว
ใช่มันเรา ใช่ลำบากลำบากลำบากเหลือเกินเป็นลำบากเหลือเกินเพราะนั้นความลำบากก็สอนให้เราที่จะต้องช่วยเหลือเด็กที่ลำบากเหมือนเรานะ ประมาณค่ะ
พวกเรามีใครอยากจะถามอะไรครูน้อยไหมครับ มีใครอยากถามอะไรไหมครับพี่ลิไก่
ทำได้ ค่ะ
ว่าง
ผมอยากถามครูน้อยนะครับว่าณทุกวันนี้ มีองค์กรหรือว่ามีหน่วยราชการอะไรเข้ามาช่วยเหลืออะไร
ไม่มีค่ะมีแต่ผู้ที่มีจิตเมตตาที่ยังศรัทธาอยู่นะ
บ้าง
องค์กรองค์การไม่มีมีได้ครั้งหนึ่งสมัยที่ท่านทักษิณจากกองสลาก300,000 บาท1 ปีแล้วท่านก็หมดสภาพไปแล้วก็ไปขอที่อื่นเขาก็บอกไม่มีงบให้ค่ะเราก็ได้จากผู้ที่มีจิตเมตตาค่ะ
อ๋อแล้วก็ค่าใช้จ่ายรู้สึกว่าที่นี่น่าจะสูงเห็นบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายของ
6,000 บาท
วันละ 6,000 บาท
ค่ะ
6,000 บาทนี่คือ
เฉพาะค่ากับข้าวเช้าถึงเย็นเนี่ย 1,500 ค่าเด็กๆพวกนี้ไปโรงเรียนคนละ20 30 40 80 100วันนี้ 3,380 นะที่เหลือค่าเจ้าหน้าที่บ้างค่าซื้อของที่จำเป็นบ้างก็อย่างเงี้ยไป
ก็คือเงินนี่มาจากรายได้มา
จากผู้คนความเมตตา
จากทุกท่านที่มีจิตเมตตามาทำบุญ
ค่ะแล้วก็มีสินค้าที่ทำขึ้นจำหน่ายนะคะพวกเสื้อพวกอะไรเนี่ยอีกส่วนนึงของอะไรที่มีมากเกินใช้เกินอะไรนี่ก็จำหน่ายไปคือพยายามตู้ให้มันได้กินได้อยู่ได้ไปเรียนกันทุกวันไม่มีใครเลยที่จะว่าวันนี้ครูไม่มีตังค์ไม่ต้องตังค์ไม่มีถามได้เลยเนี่ยเด็กพวกนี้อยู่กันมาหลายปีถึงแม้ครูลำบากขัดสนเป็นหนี้เป็นสินชีวิตพวกเขาก็มีความสุขไม่เคยเอาความลำบากยากจนมาทำให้เด็กมันไม่มีความสุขหงอยเหงาหรืออะไรเลยทุกชีวิตจะได้หมดทุกอย่าง มีแต่ตัวครูนั่นที่จะเป็นคนรู้ว่าเรา ลำบากขนาดไหนเรามีทุกข์ขนาดไหนเด็กๆไม่รู้
กี่ปีแล้วครับครูที่ครูทำแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
34 ปีค่ะ30 ปี
34 ปี
ตั้งแต่23ค่ะ
เนี่ยช่วงที่ครูทำเนี่ยอย่างน้องๆที่ครูเลี้ยงมาเนี่ยแล้วส่งเรียนสูงๆ
ค่ะ
จบบัณฑิตขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
บุคคลเหล่านั้นเขาก็ต้องกลับมาตอบแทนครูไหมฮะ
อ๋อกลับมาค่ะแต่มันก็จบไปไม่มากเพราะว่า10 ปีแรกไม่ได้ส่งให้เรียนอยู่กับเราเรียนโดยเรานะตอนนั้นก็มาส่งให้เรียนก็จบไปขนาดนี้14 คนปีนี้มีอยู่5 คนจะจบ3ค่ะค่ะตรงนั้นค่ะ
ก็คือพวกง่ายๆนะฮะอย่างที่เรารู้กันทั่วไปนะครับดูน้องๆพวกนี้นะครับก็คือณตอนนี้ก็คือ หายใจเข้าหายใจออกก็ต้องเป็นครูน้อยแหละนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือต้องอยู่กับครูน้อย
ตั้งแต่เช้ากินข้าวไปโรงเรียนเรียนกลับมาอะไรต่ออะไรทุกอย่างค่ะ
นะฮะ ก็ไม่รู้แหละนะฮะยังไงเราก็ต้องวอนผู้ใจบุญนะครับก็คือแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านอยากมาทำ
ค่ะค่ะ บางท่าน
อย่างพวกเราเนี่ยก็คือ
ก็ คิดว่าครูน้อยโอ้ยทำไปกอบโกยอย่ามาให้เลยกอบโกยถ้ากอบโกย30 กว่าปีครูคงไม่มีสภาพแบบนี้นะนี่ครูอยู่นี่ตั้งแต่ ปีที่เริ่มต้นมันจนบัดนี้ดูจากรูปภาพจากทุกอย่างได้ครูไม่มีอะไรที่มัน ชีวิตไม่เคยมีทรัพย์สินเงินทองที่มีค่าเลยพูดจริงๆถามเจ้าหน้าที่อะไรได้ครูไม่เคยมีนาฬิกาแก้วแหวนเงินทองจนกระทั่งมีคนหนึ่งดูทีวีบอกครูไม่มีอะไรเลยจะให้นาฬิกาครู ครูบอกครูไม่เอาหรอกถ้าให้นาฬิกาครูก็เปลี่ยนเป็นเงินมาให้ ซื้ออาหารให้เด็กดีกว่านะเขาบอกครูไม่มี
ก็คือ
ไอ้คุณน้อยเคยท้อไหมครับ
เคยท้อไหมครับ
ท้อระยะเมื่อช่วงที่มีข่าวเนี่ยเพราะว่าสังคมประณามมากว่า เราทำมาเพื่อกอบโกยเอาเงินทองไปซื้อที่71ไร่ซื้อรถป้ายแดงให้ลูกมีลูก2 คน มันไม่เป็นความจริงเลยถ้ามีรถป้ายแดงวิ่งมาเนี่ย คนยังไม่รู้เหรอครูก็ประกาศกรมที่ดินหรือผู้ค้ารถอะไรมีเห็นครอบครัวครูไปซื้ออะไรที่เป็นทรัพย์สินเงินทองประกาศได้แล้วมาแฉนั่นก็ไม่มีแต่ว่าคนฟังอ่ะ คนฟังนี่หน่อยก็มาประเมินว่าเราเลวเราทำแบบนั้นนะ อันนั้นก็ท้อเหมือนกันเสียใจมากเหมือนกัน
ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับวันนี้คือจริงๆแล้วพวกเราได้มาเห็นนะฮะก็คือทุกคนอาจจะเซตดูในเน็ตในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะเห็นอยู่แล้วว่าครูน้อยเนี่ยก็คือ มีบ้านเป็นบ้าน คือเลี้ยงเด็กยากจนเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆวันนี้คือเรามาเห็นแล้วนะครับพวกเรามาเห็นเราก็มองดูแล้วว่าโอเคนี่คือเด็กยากจนจริงๆนะครับแล้วก็เรามาเห็นสภาพของเด็กๆก็คือ เด็กก็ เหมือนผมได้พูดคุยกับเด็กๆเด็กๆก็บอกว่าอยากจะให้มาอีก
อ่าค่ะ อ่าค่ะก็ความสุขกันนะคะความสุข
นะครับ คือจริงๆเด็ก ครับดูแล้วก็มีความสุขนะฮะยังไงก็แล้วแต่คือพวกเราขอให้กำลังใจครูน้อยก็แล้วกันนะครับขอให้กำลังใจครูน้อยต่อสู้ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะ
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงหมาเสียงแมวอะไรครูน้อย
บางทีก็อดไม่ได้เหมือนกันนะ
ช่างมันเรา
นะคะ
ให้เข้าไปไอ้พวกนั้นมันคือ มันเขาเรียกพวกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำช่างมัน
อ่า
ไอ้พวกนั้นคิดบาปอย่างเดียวเราคิดกุศลนะฮะก็คือวันนี้เราให้กำลังใจครูน้อยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่อยากจะมาร่วมทำบุญที่บ้านครูน้อยนะครับลาดบูรณะซอย 26 ครับเข้ามาดูมาเห็นกับตาท่านเองนะครับแล้วจะรู้ว่าโอเคตรงนี้นะครับมีเด็กอยู่จำนวนมากนะครับที่รอทานน้ำใจจากพวกท่านอยู่นะครับอ่ะณตรงนี้ครูน้อยอยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องของผมบ้างครับ
พี่น้องที่ร่วมมาเนี่ยนะคะ
พี่น้องที่กำลังชมกำลังดูอยู่นี่แหละครับ
อ๋อค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะถ้าท่านมีจิตศรัทธาโดยว่าคิดว่าครูไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาคิดก็ขอให้มาเยี่ยมเด็กๆนะคะเด็กๆทุกคน แขกมาเยี่ยมก็มีความสุขนะมีกำลังใจ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งมีคนนู้นคนนี้มาเยี่ยมมาขนมนมเนยมาเล่นสนุกกับเขานะเพราะนั้นก็ ขอเรียนเชิญถ้าท่านยังศรัทธาถ้าท่านเห็นคุณค่าของครูจนๆคนนี้นะคะจะมาเห็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ครูกำลังจะทำ สารคดีชุดหนึ่งที่ว่าในชีวิตจริงของหญิงคนหนึ่งนะคะค่ะเพราะว่ามันจะประเมินเรื่องตั้งแต่การ ก่อตั้งจนณบัดนี้จะเข้าไปช้อนชัยถึงที่หลับที่นอนของครูชีวิตครูบนบ้านบนอะไรเนี่ยว่า30 กว่าปีเนี่ยครูได้อะไรจากการทำนอกจากความสุขนะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราชมรมก๊อฟปันใจให้กันนะครับเราได้มาทำกิจกรรมที่บ้านครูน้อยนะครับเดี๋ยวต้องคอยติดตามว่าคราวหน้านะครับกิจกรรมพวกเราจะเป็นไปที่ไหนนะครับเราไปร่วมกันทำบุญที่ไหนต้องคอยติดตามนะครับวันนี้พวกเรารู้สึกนะครับ ทั้งคือพูดง่ายๆว่าทั้งผู้ให้แล้วก็ทั้งผู้มอบนะครับก็ ทั้งผู้มอบแล้วก็ทั้งผู้รับนะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปนะครับวันนี้ถือว่าเรามาทำบุญกันจริงๆนะครับวันนี้ก็คงจะลาครูน้อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสพวกเราจะมาเยี่ยมใหม่นะครูนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ตาจะหลับแล้ว พ่อติดคุก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โตขึ้นเป็นเด็กดีทุกๆคนนะ
ดีๆค่ะ บุ๊กแมวบุ๊กแมวลูกบุ๊กแมว ดีๆลูกดีๆ ไม่งั้นแม่ทิ้งไป เดี๋ยวเน่า